มามอบมาเลี้ยงนะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องเรานะครับ รับไปรับถุงยังชีพเรียบร้อยแล้วนะครับเดินออกทางด้านประตูเหนือ เดี๋ยวมองทางหลังน้อยหนึ่งก่อนที่จะออกประตูนะครับก็มีของแจก นะครับมีอาหารการกินนะครับเมื่อตอนนี้มันต้องได้เสี่ยง ก้า ของกินตอนละนะครับ <laughs> อ่ะสวัสดีครับผม อ่ะนี่พระเจ้า อ่ะโชคดีกันทุกๆทุกคนเนอะได้รับกันทั่วถึงนะครับวันนี้ตั้งใจมอบเพื่อทุกหลังคาเรือนนะแม่เนอร์ครับบริสุทร วันนี้ มอบเพื่อทุกหลังคาเรือนนะครับเอาไปกินไข่เพื่อเต็มที่เลยนะครับพระทร ไม่ได้นะเราเข้ามาแอลหากัน ครับหรือยัง นะครับก่อนออกประตู นะครับ เดี๋ยวมองทางหลังหน่อยทุกคนมีของแจกนะครับ ท่านที่มานะครับจะมีบ้านเลขที่ สไดนะครับเพื่อดูช่องแต่ละช่องเนี่ยครับเทียบ หนึ่งถึงร้อยนะครับช่องหนึ่งแล้วก็เป็น หนึ่งร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบหกนะน้องพลอยบอกว่าจ้า เข้าเพื่อถูกช่องจะได้รวดเร็วนะครับบ้านเลขที่เขาบ้านเลขที่อย่างดูวิธีเข้าช่องเพื่อถูก หนึ่งถึงร้อยช่องหนึ่ง ร้อยหนึ่งถึงร้อยห้าสิบหกช่องสอง บ้านเลขที่